SOS Sound of School สัปดาห์นี้ต้อนรับฮาโลวีนด้วย SOS Shocktober ประเดิมด้วยบรรยากาศสุดสยองของแมนชั่นเซเว่น พร้อมกับคำถามย้อนวันวานที่ว่า เมื่อครั้งยังเด็กฉันกลัว
ตอนเด็กๆผมกลัวผีอ่ะผีที่ตาโบโบอ่ะ
นอกจากผีก็มีแมลงสาบ
กลัวจิ้งจก กลัวกระสือ กลัวหนอน
และสิบสถานที่ฮิตที่พบเจอผีบ่อยฝุด
อ๋อใต้เตียงแน่ๆครับ
บนฝ้าเพดาน
มาจากตู้เสื้อผ้ามั่ง
น่าจะออกมาทางมุมห้องอะค่ะ
ๆมาหาคำตอบว่าทำไมต้องกลัวผีในห้องนอนด้วย
ผีเป็นสิ่งที่เอามีดไปฟันแล้วมันไม่ตายอ่ะพี่
เพราะเรามองไม่เห็นผีเราก็เลยกลัวผี
เออนั่นน่ะสิเออแล้วมันต้องกลัวด้วยวะ
อย่าลืมพวกเรา SOS เด็ดขาด เวลาเดิม สองโมงครึ่งถึงสามโมงครึ่ง ถ้าพลาดเอาแน่นะจะบอกให้ <laughs>